คำแนะนำทั่วไปมากกว่า 90% อันตรายมากกว่าที่เราคิด ในวิดีโอนี้ผมจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ และสิ่งที่เพื่อนๆจะสามารถนำเอาไปเป็นเกราะป้องกันในชีวิตและธุรกิจของตัวเองได้ครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาการตลาดเชิงกลยุทธ์ให้กับธุรกิจในประเทศไทยมามากกว่า 10 ปีแล้วครับ ซึ่งที่ผมบอกว่าคำแนะนำมากกว่า 90% มันไม่มีประโยชน์แถมอันตรายมากกว่าที่เราคิดเนี่ย ผมไม่ได้พูดเกินจริงนะครับ โดยเฉพาะคำแนะนำที่เราได้ยินเป็นประจำตัวดีเลยนะครับ หลายคนเชื่อจนขึ้นใจแล้วเอาไปทำตาม จบไม่สวยกันมามากต่อมากแล้ว ผมจะยกตัวอย่างคำแนะนำมาสัก 5 อย่างที่เพื่อนๆได้ยินกันเป็นประจำแล้วกันนะครับหนึ่งก็คือคำแนะนำที่ว่าให้เราทำธุรกิจตามความชอบหรือ passion ของเราครับ ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคำแนะนำนี้มันแทบจะใช้ไม่ได้เลย เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไม เหตุผลก็เป็นเพราะว่า passion หรือความหลงใหลส่วนใหญ่เนี่ยมันเอามาหาเงินไม่ได้ครับ เพราะการทำธุรกิจมันไม่ได้มีแค่การทำแต่ในสิ่งที่เราชอบ มันจะมีเรื่องของบัญชี กฎหมาย การตลาด การขาย การบริการลูกค้า หรืออะไรต่างๆนานาเพิ่มเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยครับ คนส่วนมากที่ไปทำธุรกิจตาม passion ของตัวเองเนี่ยสุดท้ายเลิกหลงใหลแล้วก็มีเยอะแยะนะครับ และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือความหลงใหลเนี่ยสำหรับคนส่วนมากมันคือการสันทนาการทั้งนั้นครับ เพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่ามันจะมีใครสักกี่คนที่หลงใหลในการอ่านเอกสารทั้งวันทั้งคืนทำ PowerPoint ไปนั่งประชุมหลายๆชั่วโมง มันแทบจะไม่มีเลยจริงไหมครับ คนส่วนมากก็ชอบกินชอบเที่ยวกันทั้งนั้นแหละครับ เราเลยเห็นหลายคนแห่กันไปทำช่องรีวิวกินรีวิวท่องเที่ยวกันไงครับ เพราะนั่นแหละคือ passion ของคนส่วนมากจริงไหมครับ ถ้าถามว่าแบบนี้หาเงินได้ไหมเนี่ยมันก็ได้แหละครับ แต่คนที่ทำจริง ๆ จังๆ แบบพึ่งพารายได้จากตรงนี้เลยเนี่ยมันมีน้อยมากๆ หรือแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับ ที่เราเห็นคนที่มีชื่อเสียงพอสมควรบนโซเชียลมีเดียที่เขารีวิวกินรีวิวเที่ยว หลายคนก็ไม่ได้มีรายได้เยอะขนาดนั้น เพราะการแข่งขันมันเยอะ สปอนเซอร์จะไปจ้างใครก็ได้ จริงไหมครับ นี่เราพูดถึงแค่คนที่ทำช่องแล้วมีรายได้นะครับ ยังไม่ได้นับคนอีกกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นคนที่เขาทำช่องแล้วไม่มีใครดูเลยครับ บางคนทำมาแล้วหลายปียังหาเงินไม่ได้ ก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆสามารถลองค้นหาช่องรีวิวเที่ยวหรือกินตอนนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีช่องร้างที่ไม่ได้อัปเดตมานานแล้วเยอะมากนะครับ และถึงแม้จะเป็นช่องที่เคยดังมาก่อน ทุกวันนี้ล้มหายตายจากไปก็ไม่น้อยครับ แล้วแบบนี้ความหลงใหลหรือ passion ที่เอาไปทำธุรกิจมันมีประโยชน์อะไรถ้ามันหาเงินให้กับเราไม่ได้จริงไหมครับ คนที่พูดว่าให้เราทำตาม passion ของตัวเอง ไม่ได้จำคนอื่นมาพูดเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่รวยอยู่แล้วนะครับเพราะเขาไม่ต้องมากังวลไงครับว่าเขาจะหาเงินกับสิ่งนี้ได้ยังไง ขอแค่เขาทำขึ้นมา แล้วมีคนใช้บริการจริงเขาก็ดีใจแล้วครับ แต่สำหรับคนส่วนมากที่ไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับนี่แหละครับคือความจริงในโลกธุรกิจคนที่ทำตาม passion แล้วจบสวยเนี่ยมันมีน้อยมากนะครับคำแนะนำผิดๆที่2เลยก็คือ ให้เราทำทรงว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว เดี๋ยวความสำเร็จมันก็จะตามมาเอง ซึ่งคำแนะนำเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่คนเชื่อตามๆกันมาเยอะมากนะครับถ้าเพื่อนๆไปดูรอบตัวหรือบนโซเชียลมีเดียเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะเห็นครับว่ามันมีคนเยอะมากที่พยายามให้คนอื่นเชื่อว่าเขาประสบความสำเร็จมากกว่าที่ตัวเองเป็นอยู่ครับซึ่งถ้าเราไม่ได้นับว่าเขาอยากจะอวดรวยเฉ ยๆเนี่ยคนพวกนี้มักจะเชื่อนะครับว่าถ้าเขาทำตัวว่าเขาประสบความสำเร็จไปแล้วเดี๋ยวความสำเร็จมันก็จะตามมาเองครับทุกวันนี้ผมเห็นใครหลายคนก็พยายามสอนกันแบบนี้เยอะมากนะครับโดยเฉพาะนักพูดให้กำลังใจเนี่ยตัวดีเลยนะครับมันเลยเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจไงครับว่าทำไมบนโลกของเรามันถึงเต็มไปด้วยคนที่เฟกกันมากมายครับเพราะนอกจากมันจะไม่ได้ช่วยอะไรเราในระยะยาวแล้วเนี่ยมันยังทำให้คนดีๆไม่อยากจะคบเราด้วยนะครับผมมองว่าคำแนะนำที่ดีและเหมาะสมควรจะเป็นการใช้ความจริงใจนำแล้วทำให้ดีที่สุดก็พอครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าบนโลกนี้มันเต็มไปด้วยคนที่เฟกเยอะแยะไปหมดคนจริงใจที่มันดีๆเนี่ยหายากมากนะครับแค่เราจริงใจกับคนรอบตัวและคนรอบข้างเราก็เป็นคนส่วนน้อยที่หายากแล้วนะครับในโลกธุรกิจก็เหมือนกันถ้ามีคนมาเรียงกันให้เราเลือกจ้างเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าคนส่วนใหญ่จะเลือกจ้างคนที่จริงใจและซื่อสัตย์มากกว่าคนที่เก่งแต่เฟกครับดังนั้นผมมองว่าการที่เราเป็นตัวของเราอยู่แล้วมันไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับเพราะคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเรามันก็จะเป็นคนที่เราอยากจะคบด้วยครับแต่ถ้าเราเป็นคนเฟกคนไม่จริงใจตั้งแต่แรกคนในชีวิตของเรามันก็จะไม่น่าคบไปด้วยนะครับคำแนะนำผิดๆที่3เลยก็คือสู้ต่อไปนะถ้าหยุดก็จะไม่ถึงฝั่งฝันซึ่งผมเข้าใจแหละครับว่าความหมายเบื้องหลังของมันเนี่ยเขาแค่อยากจะให้เราสู้ต่อไปเดี๋ยวไม่นานเราก็จะประสบความสำเร็จเราฟังดูแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีจริงไหมครับแต่ในความเป็นจริงมันอันตรายมากกว่าที่เราคิดนะครับการที่เราสู้ต่อไปแล้วหวังว่ามันจะดีขึ้นเนี่ยมันใช้ได้เฉพาะกับตอนที่เราอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องอยู่แล้วเท่านั้นนะครับถ้ามาผิดทางแล้วดั้นด้นต่อไปแบบนี้มันคือการพุ่งลงเหวเลยจริงไหมครับอย่างในชีวิตการทำงานของผมเนี่ยผมเห็นเจ้าของกิจการดั้นด้นทำให้ธุรกิจเขาไปต่อได้โดยที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขามาถูกทางหรือเปล่าสุดท้ายเนี่ยเขาล้มเหลวไม่พอยังมีหนี้สินติดตัวมาอีกหลายล้านเลยนะครับบางคนเป็นหนี้วนเวียนไปมาอย่างนี้ทั้งชีวิตก็มีนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าการที่เราเชื่อคำแนะนำอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเปลี่ยนทิศทางชีวิตเราได้โดยสิ้นเชิงเลยนะครับคำแนะนำที่เหมาะสมและดีกว่าเนี่ยก็คือเราไม่จำเป็นต้องสู้ต่อไปแต่เราต้องรู้ครับว่าจุดไหนคือจุดที่เราควรจะพอแล้วและถอยออกมาตั้งหลักเพราะการที่เราสู้ต่อไปในสิ่งที่มันไม่ควรจะทำเนี่ยนอกจากจะเสียทั้งเงินทั้งเวลาเรายังจะเสียโอกาสดีๆในชีวิตอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปบอกตัวเองเลยครับว่าให้เราสู้ต่อไปการที่เราล้มเลิกหรือยอมแพ้กับอะไรสักอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยนะครับเพราะบางทีการที่เราถอยออกมาเนี่ยมันอาจจะเป็นหนทางที่ฉลาดที่สุดแล้วก็ได้ครับคำแนะนำที่4เลยก็คือทุกคนควรจะเป็นนายตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจมันไม่ได้สวยหรูและดีเหมือนกับที่ใครหลายๆคนวาดฝันอยากจะให้เราเชื่อหรอกนะครับผมบอกเลยว่าการที่เราเป็นนายตัวเองเนี่ยมันเหนื่อยกว่าการเป็นลูกจ้างของคนอื่นหลายเท่าตัวเลยนะครับเพื่อนๆลองไปถามคนที่ลาออกจากงานประจำแล้วมาทำธุรกิจส่วนตัวดูสิครับว่าตั้งแต่ที่เขาเริ่มทำธุรกิจมาเนี่ยเขามีความคิดอยากจะกลับไปทำงานประจำกี่ครั้งครับเพราะตอนที่เราเป็นลูกจ้างมันไม่ได้มีภาระความรับผิดชอบอะไรมากนักนะครับแต่ตอนที่เราได้ทำธุรกิจเป็นของตัวเองเมื่อไหร่แล้วเนี่ยเราจะมีเรื่องปวดหัวเพิ่มเข้ามาหลายเท่าตัวเลยครับไหนจะต้องทำบัญชี ฝึกลูกน้อง ดูแลสารทุกข์สุขดิบและอะไรอื่นๆอีกเยอะแยะเต็มไปหมดแถมความพยายามความเหน็ดเหนื่อยอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันไม่ได้มีการันตีให้เรานะครับว่าสุดท้ายแล้วเราจะมีรายได้และมีกำไรครับเพราะธุรกิจที่เริ่มมาส่วนใหญ่มากกว่า 90% เนี่ยล้มเหลวไม่เป็นท่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจนะครับว่าในชีวิตคนเราเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเป็นนายตัวเองถึงจะมีความสุขได้หรอกครับขอแค่เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้มันก็คือความสำเร็จแล้วนะครับและเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าคนที่คะยั้นคะยออยากจะให้เพื่อนๆทำธุรกิจเนี่ยส่วนมากถ้าไม่ชวนไปทำธุรกิจเครือข่ายก็จะเป็นโค้ชสอนอะไรพวกนี้แหละครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจำไว้นะครับว่าในโลกของความเป็นจริงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องออกมาทำกิจการหรอกครับเพราะคนที่ออกมาเจ๊งมีเยอะกว่าคนที่ออกมารวยมากๆเลยนะครับคำแนะนำผิดๆที่ 5 เลยก็คือถ้าไม่ทำให้ใหญ่ไปเลยก็เจ๊งไปเลยครับซึ่งหลายคนที่อยากจะรวยเร็วเนี่ยเขามักจะเชื่อกันแบบนี้นะครับว่าตอนที่เข้าไปทำธุรกิจเขาจะทุ่มสุดตัวเพื่อจะให้มันมีรายได้มากพอที่จะสามารถทำให้เขารวยได้ซึ่งถ้ามันรวยไม่ได้เนี่ยเขาก็จะไม่ทำแต่คนที่เชื่อแบบนี้ส่วนมากก็เป็นมือใหม่กันทั้งนั้นแหละครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าผมรู้ได้ยังไงเพราะครั้งหนึ่งผมก็เคยเชื่อแบบนั้นเหมือนกันแต่หลังจากที่ผมได้คลุกคลีอยู่ในโลกธุรกิจมาพอสมควรแล้วเนี่ยผมก็ได้เห็นถึงความเป็นจริงนะครับว่าการที่เราไม่มีประสบการณ์ในธุรกิจและเสี่ยงเกินไปตั้งแต่แรกเนี่ยมันเป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับเพราะคนที่ทำธุรกิจส่วนใหญ่เขามักจะไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจที่1ที่2ที่3หรอกครับเผลอๆไปประสบความสำเร็จที่10หรือ15ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราไปฟังคนอื่นให้ต้องทำให้มันใหญ่ๆตั้งแต่แรกมันไม่มีประโยชน์เลยครับเพราะหลายคนผมเห็นไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อจะมาทำธุรกิจทั้งที่ตัวเองยังไม่มีประสบการณ์แล้วต้องเจ๊งเป็นหนี้เป็นสินมาเยอะต่อเยอะแล้วนะครับบางคนอาจจะคิดขึ้นมาในหัวนะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้ผมเคยได้ยินเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่เขาขายบ้านขายรถเอามาลงทุนในธุรกิจจนวันหนึ่งเขาประสบความสำเร็จใหญ่โตซึ่งเรื่องราวแบบนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็น1ในหมื่นหรือ1ในแสนหรือเผลอๆอาจจะน้อยกว่านั้นอีกก็ได้นะครับเพราะในโลกธุรกิจเนี่ยมันคือการทดลองครับเราต้องทดลองไปเรื่อยๆว่าธุรกิจอันไหนมันเหมาะกับเราและธุรกิจไหนที่เราทำได้ครับถ้าเราไปเสี่ยงมากเกินไปตั้งแต่ช่วงแรกๆเราล้มและไม่สามารถลุกขึ้นมาได้อีกเนี่ยเราก็จะไม่มีทางประสบความสำเร็จครับเพื่อนๆจำไว้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราแค่ต้องอยู่รอดจนถึงวันหนึ่งเราเจอธุรกิจที่ใช่แค่นั้นเราก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นหลายเท่าตัวแล้วครับซึ่งที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยมันแค่ 5 คำแนะนำที่พวกเราได้ยินกันบ่อยๆเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วในตลาดมันมีอีกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดถ้าเพื่อนๆลองไป search หาใน Google เนี่ยผมมั่นใจว่าเพื่อนๆเจออีกหลายร้อยแน่นอนครับผมอยากจะบอกเพื่อนๆเอาไว้อย่างนะครับว่าการที่เราไปรับคำแนะนำจากใครหรือว่าที่ไหนมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องระวังเป็นอย่างมากเลยนะครับเพื่อนๆอย่าไปเชื่อใครทันทีรวมถึงตัวผมด้วยให้เพื่อนๆลองไปคิดและตกผลึกให้ดีก่อนถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามันมีเหตุผลเพื่อนๆค่อยเชื่อครับเพราะบนโลกเราเนี่ยมันมีกลลวงอะไรต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดถ้าเราเชื่อคนง่ายเราก็จะเป็นเหยื่อต่อไปตลอดชีวิตครับ